สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง
กลับเข้าสู่ช่วงต่อไปของคนดังนั่งเคลียร์กับพระเอกสุดหล่อนักซิ่งของเดียนนะคุณผู้ชม คุณพีท ทองเจือ เมื่อครู่นี้เราคุยกันไปเยอะแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่กำลังอยากจะทราบ ได้ข่าวว่าน้องพีทไปสนใจเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องยานอวกาศนอกโลก UFO ค่ะจริงหรือเปล่า
คือตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเป็นคนเพื่อนๆเนี่ยชอบอ่านพวกการ์ตูนแล้วก็นิทานธรรมดาทั่วๆไป
อ่าฮะ
แต่เราจะอ่านนิยายวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เด็กๆซึ่งเป็นนิยายที่อ่านแล้วเข้าใจค่อนข้างยากนึกออกไหมครับ
อ่า
ศัพท์ภาษาที่ใช้วิธีการเล่าเรื่องก็คือสนใจมาตั้งแต่เด็กๆเลย
อ่านเป็นแบบเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
เป็น แต่จากไทยก่อนแต่ตอนไปเรียนเมืองนอกก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษเลย
อ่าฮะ
ก็อ่านมาตลอดแล้วก็เพื่อนๆก็จะสงสัยก็จะถามทำไมอ่านเรื่องอะไรเขาจะเปิดกันสองสามหน้าแล้วเขาก็ไม่อ่านกัน
อืม
คือเราก็จะแบบว่าชอบอะไรที่มันเป็นไซไฟเป็นวิทยาศาสตร์เป็นอะไรที่มันล้ำยุคหน่อยครับก็จะอ่านศึกษาก็เลยทำให้
อืม
สนใจเรื่องลักษณะ คือเรื่องทุกๆอย่างในโลกนี้นะครับมันถูกคิดถูกค้นถูกพบมีคำตอบมีคำถามทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่เรื่องสิ่งมีชีวิตนอกโลกเนี่ยยังไม่มีใครให้คำตอบ 100% ได้เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวถ้าเราสนใจเราต้องศึกษาให้ถ่องแท้ศึกษาอย่างใกล้ชิด ด้วยการวิธี ค้นคว้าบ้างหาข้อมูลต่างๆคุยกับคนที่รู้แล้วก็พยายามติดตามข่าวสารโดยเฉพาะจากเมืองนอกเนี่ยมีเยอะมาก
พี่เชื่อเหรอว่ามี
ๆมันเป็นไปไม่ได้
คนนอกโลกจริงอ่ะเธอรู้ไหมคนแถวบ้านฉันก็บอกว่าไงเขาบอกว่าอเมริกาหลอกคน
คือผม นะ
การที่อะไรนะนีลอาร์มสตรองอพอลโลอะไรไปเหยียบดวงจันทร์โกหกมันจัดฉากอยู่ที่อเมริกาแล้วก็ถ่ายทอดมา
ก็อันนั้นก็เป็นประเด็นน่าสนใจมีหนังที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยใช่ไหมครับ
แล้วเธอก็ไปเชื่อเขาแหกตาป่ะมนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างดุด
มี ไม่ก็ จริงๆก็ยังมี ดร.อาจอมชุมสายณอยุธยาที่ทำงานอยู่ที่องค์การนาซานะครับก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่ได้คิดค้นระบบการ
ครับ
landing ลงสู่ดาวดวงอื่นได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า
อืม
ลักษณะของการที่ออกไปค้นคว้านอกโลกนอก ที่อยู่ในกาแล็กซี่อื่นๆเนี่ยก็ยังมีการทำกันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็ผมคิดว่ามันถ้าถามความเห็นส่วนตัวเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลกถ้าถามผมนะถ้าถามผม
เหรอ
ครับน่าจะมีนะครับ
ฉันได้ข่าวเธอเคยเห็นมนุษย์ต่างดาวเหรอเธอเก็บภาพไว้หรืออะไรเดี๋ยวเห็นเธอโพสต์ขึ้นไปในไอจีอ่ะ
ส่วนมากจะถ่ายรูปได้กันเยอะฮะ
จริงเหรอ
ถ่ายรูปได้
ไหนแล้ว อุ้ยนั่นอะไรอะวงกลมๆนั่นอะ
มันเป็นแล้วอันนี้เป็นทรงซิก้าอันนี้ที่ หลักเขื่อนลำตะคองครับผม
แล้วคุณเห็นมันล่อนอยู่บนท้องฟ้าเหรอ
ตอนถ่ายเนี่ยเราจะไม่เห็นหรอกครับ ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วก็วิ่งตามถ่ายอันนั้นเกินไปแล้วล่ะส่วนมากก็จะถ่ายรูปกันท้องฟ้าแล้วเวลาเอากลับมาดูเนี่ยเราก็จะเจอวัตถุบินลึกลับบ่อยครั้ง
เออ มีใครเขาโยนออกมาหน้าต่างเครื่องบินเวลาเขานั่งอยู่ข้างบนแล้วเฟี้ยงลงมาลอยอยู่หรือเปล่า
โอ้ อยากจะให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
มันใหญ่ไหมเธอ
เออน่าจะพอสมควรฮะน่าจะพอสมควร
เหรอ คือการที่น้องพีทสนใจเรื่องนี้พี่ก็ว่ามันไม่แปลกแต่พี่ก็ไม่อยากให้น้องพีทออกสื่อว่าน้องพีทสนใจเรื่องแบบนี้เพราะมีคนออกสื่อเสร็จแล้วเขาขำกลิ้งกันเธอรู้ไหม
ก็ดี
อย่างอีนาธานเขาบอกว่ามีดาวเอายานอวกาศไปจอดข้างเรือนจำมันอะไรอย่างเงี้ยว้ายขำกันใหญ่เลยฉันเลยไม่อยากให้น้องพีทพูดเรื่องนี้อีกอ่ะ
แต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยมันไม่ผิดไม่เสียหายเพราะว่ามันเป็นลักษณะเหมือนเป็นงานอดิเรกของผมนะฮะที่ผมสนใจเรื่องพวกนี้และที่สำคัญเนี่ย
อืม อืม
ผมทำงานเนี่ยเราไม่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องลักษณะภาพลักษณ์หรือความเชื่อหรือสิ่งที่ต้องเมคขึ้นมาเพื่อให้คน มองว่าเราสวยหรูเลิศเลอเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำเพราะฉะนั้น
ไม่จำเป็นต้องทำ แต่ น้องพี่ไม่กลัวคนเขาคิดหรือว่าขับรถมากไปนะคะกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วหัวไปกระแทกอะไรต่อมีอะไรหรือเปล่าก็เลยเปลี่ยนไปเห็นมนุษย์ต่างดาวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่เห็นถึงกับมนุษย์ต่างดาวหรอกครับแต่ส่วนมากเท่าที่เห็นมันจะเป็นวัตถุบินลึกลับที่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเครื่องบินลักษณะไหนมากกว่า
แล้วทำไมหลายคนเขาบอกว่าตอนนี้น้องพีทเปรียบเสมือนนัก UFO วิทยาโอ้ โหคำนี้ดูไฮโซมาก
สน สนใจแล้วก็ค้นคว้าแล้วก็ศึกษาจริงๆมากกว่าคือถ้าเรียกคน10คนมานั่งคุยเรื่องนี้เราอาจจะเป็นคนที่ให้ข้อมูลลักษณะนี้ได้มากกว่าคนอื่นนิดนึง
น้องพีทจะหยุดที่จะศึกษาเรื่องนี้ไหมหรือว่ายังคงต้องค้นคว้าให้ได้
ก็ ดูคือมันเป็นงานอดิเรกของผมไงคือบางคนชอบตีกอล์ฟ ใช่ไหมครับบางคนเลี้ยงปลาเลี้ยงสุนัขบางคนก็ชอบตีสนุกนะครับบางคนอาจารย์ชอบทำอาหารแต่
อืม อืม อื ม โอ้ใช่ฉันชอบเข้าครัว
คือแต่ละคนเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ตัวเองชอบไม่เหมือนกัน
อื
ของผมนี่ก็คือทำงานก็เกี่ยวกับรถยนต์แล้วหน้าที่ประจำก็คือดูแลครอบครัว
ม
ถ้าเป็นงานอดิเรกเนี่ยเราก็จะศึกษาค้นคว้าเรื่องลักษณะนี้
แต่ได้ข่าวว่าปัจจุบันเธอก็เชี่ยวชาญอีกเรื่องหนึ่งเรื่องจิตสัมผัส เหมือนประมาณว่าพีทเริ่มมีของอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับคือ จริงๆแล้วเนี่ย ลักษณะก็คืออย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้า ศึกษาเรื่องธรรมะเยอะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะผมไม่ได้ยึดจนแบบว่าอุ้ยจะต้อง
ไม่ได้งมงาย
คือไม่ได้ถึงว่าจะต้องไปบวช3วันที่วัดเพื่อที่จะปฏิบัติธรรมคือการปฏิบัติของผมเนี่ยปฏิบัติตั้งแต่ลืมตาขึ้นมามีสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลาทุกๆลมหายใจนะครับแล้วก็ไม่ปรุงแต่งไม่สร้างสรรค์สิ่งอะไรขึ้นมาจากใจของตัวเราเองแล้วก็พยายาม เดินทางสายกลางเอาไว้แล้วก็เข้าใจ หลักความเป็นธรรมชาติของทุกๆอย่างอย่างที่บอกอ่ะคือ อย่างผมเข้าใจอาจารย์เข้าใจพี่ที่เป็นตากล้องเข้าใจโปรดิวเซอร์เข้าใจตัวเองว่าธรรมชาติของคนเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ไม่ตัดสินว่าคนนี้ดีกว่าคนนี้หรือคนนี้ดีกว่าคนนี้คือทุกคนก็มีความเป็นธรรมชาติของตัวเอง
เข้าทำนองว่าเอาธรรมะมาใช้กับชีวิตประจำวัน
โอ้แบบละเอียดยิบเลยครับใช่ครับ
ถูกไหมแต่ไม่ได้หมายความว่าศึกษาธรรมะเพื่อให้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะแต่ไม่ใช่ภาคปฏิบัติ
ใช่ไม่ต้องถึงกับนั่งแบบว่าหรือว่าภาวนาขนาดนั้น
แล้วที่เขาบอกว่าน้องพีชก็ช่วยรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยได้ด้วยประทานโทษจริงจริงเท็จไหมคะ
ก็มันอันนั้นผมก็จริงๆแล้วที่เราทำกันอยู่เนี่ยเราจะเรียกว่าแพทย์แผนอนาคต
แพทย์แผนอนาคต
ฮะแพทย์แผนอนาคตครับก็คือลักษณะก็คือ
เหรอ
บางทีเนี่ยเรา
รักษายังไงคะต้องนั่งแล้ว
ไม่ต้องเลยครับอยู่เฉยๆ
แบบ มาแล้วมาแล้วอะไรอย่างนี้ป่ะ
โอ้อันนั้นเรียกว่าเข้าทรงแล้วมั้งครับ
เอาเหรอเอาเดียนก็ไม่เข้าใจนะเขาก็ต้องทำยังไงอ่ะ
คือลักษณะของลักษณะคืออาจารย์เคยได้ยินคำว่าวิปัสสนาจารย์ไหมครับ
วิปัสสนาเคยได้ยิน
วิปัสสนาจารย์ก็คือ ลักษณะคือลักษณะของคนที่ มีสติแล้วก็มีสมาธิ
ครับ
นะครับแล้วก็ ไม่ได้ยึดติดแล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็ เวลาเรามองเข้าไปหา บุคคลสมมติว่าเป็นบุคคลหนึ่งบุคคลเนี่ย
อ่า
ความทุกข์ที่เขามีเนี่ยเราสามารถ
สัมผัสและรับรู้ได้
อาจจะเข้าใจในทุกข์ที่เขามีอาทิเช่นคนนี้เขามีความทุกข์เรื่องงานเราก็จะเข้าใจที่มาที่ไปของความทุกข์เขา อาจจะเห็นความทุกข์ของเขามากกว่าที่เขาเห็นเพราะเขาอยู่ในมุมแคบๆนะครับเสร็จแล้วอย่างบางคนเนี่ยมีความทุกข์เรื่องอาจจะเป็นโรคอาจจะไม่สบายตัวตรงนู้นตรงนี้ปวดหัวปวดแขนปวดขาลักษณะนี้ใช่ไหมครับ
อืม
พอเห็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็ มองไปที่เขาแล้วก็ใช้ความรู้สึกที่เรียกว่าเป็นความรู้สึกที่สะอาดบริสุทธิ์ หวังดี พึงประสงค์ดี อาราธนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนเนี่ย ช่วยใช้ร่างเราเนี่ยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างบนเนี่ย ขอภาวนาเนี่ยให้อะไรถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้พลังอันนั้นเนี่ย
ผ่านเรา
ผ่านเราเราก็ลงมาช่วยให้คนนั้นๆน่ะพ้นทุกข์จากจุดต่างๆที่เขามีให้ได้
เหรอเราอยากเห็นภาพจังเลยว่าเวลาคุณพีชช่วยใช้พลังของตัวเองรักษาคนอื่น
คือผมไม่ใช่เดินไปแล้วก็รักษานะครับถึง ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องทำได้
เออเนี่ยคุณพีชดูสิคุณพีชเอามือกำลังจับเขาทำอะไรอ่ะ
ใช่ อันนี้คุณตาคนนี้ผมก็ไม่เคยรู้จักแกก็ มาหามานั่งมาหาแล้วก็
อันนี้คือที่บ้านเหรอ
อันนี้ที่โรงแรมรัตนโกสินทร์ครับ
เหรอ
ครับผม
อุ้ยมีคนมาหาคุณพีชเพื่อที่จะ
พอส
รักษาหรือว่าให้คุณพีชช่วยเยอะอย่างนี้เลยเหรอ
มควรครับผมอันนี้
เหรอ
ดร.เทพนมเมืองแมนครับผมก็ ท่านก็เริ่มไม่แข็งแรงหัวเข่าเริ่มเจ็บมากก็เราก็ใช้แพทย์แผนอนาคตเนี่ยแหละอย่างที่ผมอันนี้ผมอธิบายให้ฟังสั้นๆอีกทีก็คือเราเอาความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่เป็น positive ความรู้สึกที่หวังดีกับคนที่เรากำลังรักษาเนี่ยใช้ความรู้สึกอันนั้นน่ะแค่ นึกไปถึงมองไปที่ตัวเขาแล้วก็นึกแต่สิ่งดีๆว่า ขอให้เขาพ้นทุกข์ก็คืออาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นการ เวลาที่เรา อาจจะพูดได้ว่าเป็นเหมือนเวลาเรา คล้ายๆแผ่เมตตาหรือว่า
อืม พลังจิตที่ประเสริฐและบริสุทธิ์
ใช่คือพยายามช่วยคนนั่นคือเราจะเรียกว่ามันเป็นแพทย์แผนอนาคตแล้วตอนนี้
อืม
งานลักษณะนี้เราก็ไม่ได้หยุดทำนะฮะอย่างช่วยๆกันทำก็คือบางครั้งก็ไปต่างจังหวัดไปตามหมู่บ้านต่างๆนะครับแล้วก็ไปอืยู่ที่ศาลาแล้วชาวบ้านเขาจะออกมาเราก็ไปพยายามทดสอบดูว่ามันได้ผลหรือเปล่าซึ่งหลายๆครั้งไปมันก็ได้ผล
อ ม น้องพีทพี่เข้าใจนะว่าน้องพีทเป็นคนที่แบบ positive thinking ตลอดชีวิต คิดดีคิดงามคิดบวกคิดที่จะมีแต่ให้ผู้อื่นอย่างเดียวเกิดวันหนึ่งมีคนเขาบอกว่าเธอกำลังหลอกลวงประชาชนและมอมเมา
แต่ว่าเรา
งมงายอย่างเงี้ยพีททำไงอะลูก
มัน จริงๆมันไม่มีมาตรฐานนะครับว่าใครงมงายอย่างบางคนอย่างเงี้ย
อืม
ชอบบางสิ่งบางอย่างแล้วก็แบบถลำลึกเข้าไปเยอะใช่ไหมครับ
อืม
ก็ อันนั้นเราไปตัดสินว่าเขางมงายเพราะว่าเราคิดไปเองว่าเขางมงายจริงๆแล้วเขาก็เป็นเขาเลือกในทำสิ่งที่เขาอยากจะทำแต่ว่าของเราเนี่ยเราไม่ได้ขอเงินคน นะครับไม่ได้เอาปัจจัยอะไรมาจากเขาเลยแล้วคนที่มารักษาเนี่ยเขาก็เต็มใจแล้วก็อยากจะพ้นทุกข์จากสิ่งนั้นๆไปนะฮะแต่เราก็คือทุกอย่างมันเป็นขั้นทดสอบ
อืม แล้วพี่เก็บเงินค่ารักษาหรือเปล่า
ไม่มีฮะไม่มีค่ารักษาใดๆทั้งสิ้น
ฟรีหมดเลย
ฟรีหมดเลย
เออแล้วอย่างนี้จะไปหลอกลวงใครเขาได้ยังไงอ่ะ
เลี้ ยงข้าวเลี้ยงน้ำด้วยบางทีก็มีเสื้อไปฝากมีอาหารมีอะไรต่างๆคง
เออ แล้วเที่ยวหน้าจะไปที่ไหนบอกนะคะเผื่ออาจารย์ยิ่งศักดิ์จะตามไปรักษารู้สึกว่าเจ็บหัวไหล่
อาจารย์ควรจะไปทำกับข้าวเลี้ยงคนมากกว่า
อ๋อเหรอคะ
ใช่
อ๋อตกลงเดียนคงไม่ได้รักษาอีกแล้วนะคะต้องไปทำกับข้าวเขากินแต่เดียนก็จะพยายามนะคะใส่ความดีความงามลงไปในอาหารเวลาเขากินเสร็จแล้วเขาอาจจะได้หายป่วยได้ด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ้ตายแล้วได้อาชีพใหม่อีกแล้วนะคะคือทำอาหารด้วยจิตที่เมตตาค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมคุยกับคุณพีทมาในช่วงนี้เราได้รู้จักอีกหนึ่งมุมซึ่งหลายคนไม่เคยคิดว่าผู้ชายหล่อผู้ชายเก่งและผู้ชายที่สนใจแต่เรื่องเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ล้ำไปจนถึงอวกาศนอกโลกแต่ในขณะเดียวกันเขาก็อยู่ในเรื่องของจิตสัมผัสได้ด้วยโอ้โหแม่เจ้าผู้ชายคนนี้ around the world มากช่วงหน้าคุณผู้ชมเรามาดูกันเขาบอกว่าเป็น Family Man มากเสือสิ้นลายนะคะเป็นแมวนอนหวด
โอ้โห
ลูกเต้าน่ารักน่ารักใครๆก็อยากรู้นะว่าชีวิตของผู้ชายหล่อคนนี้มีความสุขขนาดไหนติดตามชมช่วงหน้าขอขอบคุณสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลรูปร่างครับ
สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง